สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอ แม่หมอกลับสวัสดีนะคะ มาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อศัตรูของคุณหลอกคุณได้สำเร็จไหม ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานคุณและศัตรูของคุณนะคะ ว่ามีความผูกพันกันอย่างไรนะคะ พวกคุณมีความผูกพันรู้จักกันอย่างไร โชคชะตานำพาให้มารู้จักกันหรือหน้าที่การงาน หรือช่วงจังหวะชีวิตดึงดูดให้คุณและเขาได้มาเจอกัน ต่างคนต่างมีแนวคิดที่แตกต่างกันมากค่ะ แต่สิ่งนี้คือโชคชะตาชักจูงให้คุณและเขามาเจอกัน แล้วเรามาขยายค่ะ มาขยายเลย โอ้โห พร พลังงานหนึ่งเป็นพลังงานหนึ่งที่รักความอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาผูกมัด ไม่ชอบให้ใครมาบอก ไม่ชอบให้ใครมาพูดอะไร เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาชี้แนะ ไม่ชอบให้ใครมาบอกนู่นบอกนี่ นี่คือไปเลือกไปดูเอานะคะ ว่าคุณเป็นพลังงานแบบไหนนะคะ ส่วนอีกพลังงานหนึ่งเป็นคนที่เจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกง ฉลาดมากนิ่งๆ แต่ความคิดนี่โอ้โห สุดยอดของความเจ้าเล่ห์เลยค่ะ รู้ทุกอย่างค่ะ รู้เท่าทันทุกอย่างไม่ว่าจะไปที่ไหนอยู่ในสถานการณ์ไหนจะพบกับผู้คนแบบไหนคือเอาตัวรอดได้เก่งมาก นี่คืออีกพลังเงิน แล้วสองคนนี้มาคบกันได้อย่างไรระหว่างคุณกับเขาให้คุณสับเปลี่ยนเอานะคะ ว่าคุณเป็นพลังงานไหนนะคะ แล้วคุณและเขามาคบกันได้อย่างไร มารู้จักกันได้อย่างไร โชคชะตานำพาให้มาพบกัน หรือเป็นพลังงานในสถานที่ที่ทำงาน หรือเป็นสถานที่ที่ได้มีเหตุบังเอิญต้องเรียนรู้หรือได้รู้จักกันนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ อีกพลังงานที่รักสันโดษไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิต ไม่ชอบให้ใครมาบอกมาสอนเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง จะเป็นพลังงานที่ปิดกั้นนะคะ เข้าถึงยากมาก เข้าถึงยากกว่าจะเข้าถึงได้นี่โอ้โห จะต้อง1 2 3 4จนเป็นระดับระดับก่อนที่จะไว้ใจต้องดูสถานการณ์ก่อนนะคะ อีกพลังงานหนึ่งก็จะเป็นคนที่ ชอบส่องชอบมองชอบสอดรู้สอดเห็นชอบดูว่าทำอย่างไรแบบไหนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ที่แบบไม่คงที่นะคะ แล้วคุณและเขานะคะ มาอยู่ด้วยกันในสถานะที่อาจจะทำงานร่วมกัน หรือมีบางอย่างที่ ต้องมาเรียนรู้กันหรือโชคชะตาหมุนนำให้มาเจอกันนี่แหละค่ะ คือคุณและเขาพลังงานนะคะ แล้วเข้าตามหัวข้อเลยค่ะ ศัตรูของคุณหลอกคุณได้สำเร็จไหม มาดูสิคะเขาจะหลอกอะไรคุณ มาดูว่าเมื่อกี้ที่แม่หมอกล่าวมาของคุณคือพลังงานไหนนะคะ ของคุณคือพลังงานรักอิสระ 8ตัดสินใจเดินจากคิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันหาทางออก หยิบยื่น โอ้โห ศัตรูของคุณ หลอกคุณได้สำเร็จไหมเป็นพลังงานที่ โอ้โหศัตรูคุณมีความมุ่งมั่นมาค่ะมีความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะ ทำอย่างไรก็ได้ค่ะให้คุณเป็นไปตามที่เขาต้องการให้อารมณ์ของคุณไม่คงที่ให้คุณอารมณ์แบบว่า ประสาทไปเหมือนกันกับเขาละค่ะยามใดที่คุณมีเหตุผลคิดพิจารณาเขาจะทำให้คุณนะคะนึกถึงแต่เรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดนึกถึงแต่เรื่องในอดีตของคุณนะคะสิ่งที่คุณทำแล้วไม่ประสบสำเร็จสิ่งที่คุณหาทางออกไม่เจอสิ่งที่คุณเลือกทางผิดคือเอาง่ายๆศัตรูของคุณเขามักจะขุดคุยเรื่องในสิ่งที่คุณผิดพลาดในสิ่งที่เป็นอดีตของคุณนะคะนั่นก็แสดงว่าระหว่างคุณกับศัตรูของคุณนะคะเป็นพลังงานที่รู้จักกันในระดับหนึ่งนะคะก็เหมือนอย่างที่แม่หมอพูดเมื่อกี้นะคะอาจจะเป็นในสถานที่ทำงานหรืออาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนเป็นคนที่รู้จักกันนะคะหรือจะเป็นคนในแวดล้อมเดียวกันกับคุณหรือเป็นคนรักคู่ครองก็ได้ค่ะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะคะเขาพยายามที่จะทำให้คุณนะคะ ไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตทำให้คุณอารมณ์ไม่คงที่ทำให้เส้นทางที่คุณเลือกนะคะ ก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองทำถูกหรือทำผิด คุณตัดสินใจถูกหรือยัง หรือว่าคุณตัดสินใจผิด เขาพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมพยายามที่จะชักจูงทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปตามที่เขาวางไว้ เป็นไปตามสิ่งที่เขาต้องการนะคะ นี่คือพลังงานของศัตรูเขาพยายามเขามีความพยายามมากค่ะ พยายามที่จะทำให้คุณนะคะ มีเวรกรรมกับตัวเอง พยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง สิ่งไหนที่คุณตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำมีความมุ่งมั่นหนักแน่นนะคะ เขาก็พยายามที่จะทำให้คุณนะคะ รู้สึกมีปัญหาติดขัดอะไรหลาย ๆ อย่าง โอ้โห ศัตรูตัวนี้ของคุณนี่คือ เจ้ากรรมนายเวรของคุณจริง ๆ ค่ะ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณจริง ๆ ค่ะ เขาพยายามที่จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ไม่เป็นดั่งที่คุณคิด ไม่เป็นดั่งที่คุณตั้งใจ เพราะว่าพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่รักอิสระ ไม่ชอบถูกควบคุม ไม่ชอบให้มาสั่งโน่นสั่งนี่ คุณคิดเองได้ คุณรู้ว่าอันไหนควรไม่ควรนะคะ แต่ศัตรูของคุณนะคะ อยากจะเหนือคุณไงคะ อยากจะ เก่งกว่าคุณ อยากจะโอ้โหทำให้คุณเนี่ย เป็นเหมือนอย่างที่เขาคิดนะคะ แล้วเขาจะทำสำเร็จไหม ยังไม่ได้เข้าหัวข้อเลยทั้งที่บอกเข้าหัวข้อแล้วนะคะ เป็นพลังงานที่เขาพยายามมาก พยายามจริงๆที่จะทำให้คุณนะคะเป็นไปตามที่เขาต้องการนะคะ แล้วเขาจะทำสำเร็จไหมล่ะคะ โอ้โหไพ่ก็ไม่ยอมบอกเสียด้วย ความตั้งใจความพยายามของเขานี่เยอะมากๆนะคะ เขาจะทำสำเร็จไหมคะ เขาจะหลอกคุณสำเร็จไหม กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมา โอ้โห แม่เจ้า พลังงานของเขาขึ้นมาจริงๆค่ะ ว่าแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ ติดตามหนึบเลย เขาจะทำสำเร็จไหม เขาทำไม่สำเร็จหรอกค่ะ ต่อให้เขาจะฉลาดขนาดไหน ต่อให้เขาจะโอ้โหไหวพริบนี่สุดยอดอยู่ได้ทุกสถานการณ์รู้ทุกอย่างเก่งทุกอย่าง โอ้โหชนิดแบบว่า ไม่มีใครนี่ฉลาดเท่าเขาแล้วล่ะค่ะ เขาสามารถทำให้ผิดเป็นถูกทำให้ถูกเป็นผิดได้เลยค่ะ เขามีความไม่น่าละพลังงานที่เมื่อกี้ที่แม่หมอพยายามที่จะเปิดก็ไม่ออกมา คือความตั้งใจเขานี่โอ้โห ความมุ่งมั่นแน่วแน่ในการที่จะเปลี่ยนให้คุณนะคะ หลอกคุณเอาง่ายๆ พยายามที่จะหลอกชักจูงให้คุณนะคะ ไปในทิศทางที่เขาต้องการนะคะ โอ้โห เขามีความพยายามมากสุดๆเลยค่ะ สุดๆจริงๆ เขางัดทุกกลเม็ดทุก วิทยายุทธที่เขามีนะคะ เพื่อที่จะหลอกคุณให้ได้นะคะ ถามว่าทำสำเร็จไหมไม่สำเร็จค่ะทำไมไม่สำเร็จล่ะคะเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยประกบคุณ ซึ่งท่านเป็นทั้งท่านหญิงและท่านชาย หรือจะเป็นบรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็ได้ค่ะ คอยดูแลและปกป้องคุ้มครอง ไม่ใช่เฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้แต่จักรวาลค่ะ จักรวาลก็ดูแลและปกป้องคุ้มครองคุณดีมากๆ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูด้วยค่ะ มีคนที่รักคุณ คนรักคู่ครองหรือคนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือสิ่งที่คุณได้ทำคุณงามความดีนั่นแหละค่ะ สิ่งที่คุณได้ฝึกฝนบุญกุศลที่คุณได้ทำเป็นเกราะป้องกันนะคะ ให้เขาทำอะไรคุณไม่ได้ และที่สำคัญเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครนะคะ มาทำร้ายคุณได้ง่าย ๆ ค่ะ เพราะคุณนะคะถึงจะเป็นนกที่ตายแล้วฟื้นใหม่ เขาเรียกนกอะไรนะนกฟินิกซ์ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ คือ คุณเป็นคนที่ฉลาดฉลาดแล้วคุณเป็นคนที่รู้เท่าทัน คุณจะทำอะไรก็ได้ คุณรู้ด้วยค่ะ ว่าเขาพยายามที่จะกล่อมให้คุณนะคะ ไปในทิศทางที่เขาต้องการไปในทิศทางที่ผิดที่ทำให้คุณต้อง ไม่ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังคุณรู้ทุกอย่างค่ะ แต่ที่คุณไม่ตอบโต้นะคะ คุณอยากดูว่าเขาจะทำได้นานขนาดไหน จะทำได้เยอะขนาดไหนเขาจะเหนื่อยเป็นไหมนี่แหละค่ะคุณปล่อยให้เขาทำจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณไม่ปล่อยเขาค่ะ สุดยอดไหมล่ะคะพลังงานของคุณ คุณปล่อยให้เขาเนี่ยโอ้โหอยากทำอะไรคุณเนี่ยคือ คิดมองเฉยๆเหมือนไม่รู้ทันเกมไม่รู้อะไรสักอย่างอยากทำทำไปสิคือเขาก็ตายใจนะสิคะโอ้โหเขาก็ได้ใจใหญ่เลยแต่หารู้ไหมนั่นคือแทนที่เขาจะหลอกคุณกลับเป็นกลายว่าคุณไปหลอกเขานี่ละสิพลังงาน คุณไปหลอกให้เขาเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาออกมาว่าธาตุแท้ของเขาน่ะเป็นแบบไหน ซึ่งก็ได้ผลสำเร็จด้วย คุณได้เห็นคุณได้รู้ตัวตนแท้ๆจริงของคนที่จะมาหลอกคุณนะคะ โอ้โห ทีนี้พอเขารู้ว่าคุณรู้นะคะ วิ่งเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ หาข้อแก้ตัวติดแงกแล้วค่ะ ติดแงกกับการกระทำของตัวเองค่ะ ว่าจะมาหลอกเขาตัวเองดันโดนแพ้ภัย สิ่งที่ตัวเองทำแล้วดันมาแพ้ภัยบุญกุศลที่คุณมีที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่โต้ตอบ คุณเป็นคนที่ช่วยก็ช่วยจริงๆ ทั้งที่คุณรู้ค่ะ รู้ว่าเขาจะเข้ามาหลอกลูกว่าเขาจะเข้ามาชักจูงคุณไปในทางที่ไม่ดี หรือทำให้ชีวิตคุณล่มชีวิตคุณพัง คุณฉลาดมากๆ ฉลาดแบบนิ่งลึกฉลาดแบบโอ้โห นิ่งลึกนิ่งลึกจริงๆค่ะ แต่คุณใช้เซนส์สัญชาตญาณของคุณนะคะ ต่อสู้กับสิ่งนี้ค่ะ ต่อสู้กับคนลักษณะแบบนี้ ซึ่งได้ผลมากค่ะ และที่สำคัญคุณมีคนรักคู่ครองหรือเพื่อนมิตรสหาย ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีของคุณมากๆค่ะ คอยดูแลทิศทางให้คุณ คอยบอกคุณ โอ้โห เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ดีมากจนคนที่จะหลอกคุณนะคะ สรุปแล้วเขาไม่กล้าทำอะไรคุณเลยค่ะ ได้แต่จ้องได้แต่มอง แล้วเรามาดูนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกและเตือนอะไรกับคุณนะคะ โอ้โห นิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกจะเตือนอะไรกับคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกคุณว่า ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะบุคคลทั้งหวังดีหรือไม่หวังดีเขาจะมีเจตนาแบบไหนเข้ามาหาคุณนะคะ ขอให้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ ขอให้คุณหนักแน่นในตัวเอง เพราะสิ่งนี้นะคะที่เขาเข้ามานะคะ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย นอกเสียจากคุณจะปล่อยให้เขามาทำหรือมาหลอกคุณค่ะ นี่แหละค่ะคือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกคุณ แล้วที่สำคัญท่านไม่ค่อยห่วงหรือกังวลอะไรมาก เพราะว่าคุณปกป้องตัวเองได้ดีมากๆ คุณดูเหมือนภายนอกจะเป็นพลังงานที่ไม่สู้คน เป็นพลังงานที่ใครจะชักจูงไปไหนก็ได้ เป็นพลังงานที่จะคอยตามแต่ที่จริงแล้วโอ้โหฐานของคุณนี่สุดยอดเลยค่ะ มั่นคงชนิดแบบว่าเอาอะไรมาดึงมาฉุดกระชากก็ไม่ไปค่ะ ถ้าคุณได้เชื่อและหนักแน่นในตัวคุณแล้ว ไม่มีอะไรจะมาทำอะไรคุณได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ท่านไว้ใจ แล้วท่านก็หายห่วงณจุดนี้ค่ะ เพราะว่าต่อให้ใครจะมาทำอะไรแบบไหนนะคะ ต่อให้จะมีโอ้โหสุดยอดเลยคือทำไม่สามารถมาเปลี่ยนทิศทางในความตั้งใจของคุณได้ นี่แหละค่ะคือพลังงานท่านอยากบอกว่าจงหนักแน่นจงเป็นตัวของตัวคุณนี่แหละค่ะ จงทำในสิ่งที่คุณตั้งใจทำแล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณปฏิบัติค่ะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ท่านภูมิใจนะคะ ภูมิใจ ภูมิใจมากๆ และที่สำคัญนะคะ คุณนิ่งได้ใจจริงๆค่ะ นิ่งจนชนิดแบบว่า โอ้โห ไม่รู้ <laughs> เขาคิดว่า คุณมีหัวใจไหม คือคุณนิ่งนะคะ ภายไม่ใช่นะเพราะภายนอกนะคะ จิตใจข้างในของคุณนะคะ นิ่งจริงๆค่ะ นิ่งแล้วก็ฉลาดด้วย ฉลาดแล้วก็สติปัญญานี่สุดยอดจริงๆค่ะ ไม่งั้นคุณจะมี sixth sense หรือสัมผัสที่6ล่ะคะ พลังงานของคุณขึ้นนะคะ คุณมีสัญชาตญาณที่เร็วมากๆกับผู้คน แล้วคุณจะสามารถรู้เลยว่า คนนี้จะเข้ามาหลอก คนนี้จะมาปั่นหัวคุณ คนนี้จะชักจูงคุณไปในทางทิศไหน นี่แหละค่ะทำไมเขาถึงทำอะไรคุณไม่ได้ ต่อให้เขาจะทำทุกวิธีทางนะคะ เขาก็ถอยไปเองค่ะ พอเจอพลังหินของคุณหินชนิดแบบว่า หินดึกดำบรรพ์เลยค่ะ หินชนิดแบบไม่สามารถยกไม่สามารถเอาอะไรมาหิ้วออกจากณจุดนั้นได้ทำให้เขาไปเองเลยค่ะ ในเมื่อเขาทำเขาหลอกคุณไม่ได้ แถมยังโดนคุณหลอกกลับด้วยวิธีที่เนียบเนียน <laughs> ขอโทษค่ะ แนบเนียนด้วยวิธีที่ร้ายมาแต่ดีตอบ <laughs> ว่ามาแต่ให้อภัยตอบ โอ้สุดยอดจริง ๆ พลังงานของคุณนี่ฉลาดแบบฉลาดแบบฉลาดชนิดแบบสติปัญญาล้วนๆเลยค่ะนี่แหละค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอก หายห่วงค่ะ ท่านหายห่วงคุณนะคะ ในพลังงานวันนี้ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะสติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดและเป็นเกราะป้องกันให้อยู่แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ และที่สำคัญแม่หมอขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมแม่หมอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ และที่สำคัญขอบคุณมากๆสำหรับ Super Thanks แล้วก็กดไลค์กดแชร์และดูโฆษณาให้กับแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ